สวัสดีค่ะ มาดูบรรยากาศยามเย็น มาเล่นกับสาวน้อยกันค่ะ เอาอาหารมาให้เขาด้วยนะคะ มาเล่นกับสาวน้อยตอนเย็นๆค่ะ ดูบรรยากาศ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ดู ตามลง
ลุงเอกจะเอาสับปะรดโยนใส่
ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ
ตามลง กอด กอด กอดมากอดมา
กอด
เดี๋ยวอารมณ์มืดสั่งนี่
อากาศด
ไม่ให้ตัวนู้นกอีดอ่ะ
มาเล่นกับสาวน้อยเอาสับปะรดให้สาวน้อยหน่อยเร
เอาสับปะรดให้สาวน้อยก่อน
็ว อ้าวให้สาวน้อยหวัดดีก่อนลูก
โอเคให้มันอุ้ม
ให้สาวน้อยหวัดดีก่อน
ไม่เอาเดี๋ยวมันจะหนีบ
เสียง
ยักษ์
บรรยากาศยามเย็นๆ
เอาไหม พอเหนื่อย
หญ้าสวยๆปลูกไว้ให้สาวน้อยกับบุญจันทร์ โดนฝนนะคะเขียว
อุ้มหน่อย
ชะอม เอาให้สาวน้อยอีกลูกแล้ว พี่ตวน
มันกินอันนี้ได้ด้วยเหรอ
กินได้หมดเลย
เอาถุงไว้ใส่ขยะ ไปบอกสาวน้อยหวัดดีก่อนเร็วๆ
หวัดดี เรามีแครอทนะ เรามีผักกาดนะ ขอเลือกผักกาดหน่อย เลือกผักกาดหน่อย เอ้ยมดกัดมดกัด เอ้ยมดกัด เรามีแครอทนะ
เอาไปให้เขาสิลูก เอาไปให้
เลือกแล้ว
สาวน้อยเร็ว
ยกวางมาละ
เร็วๆเขาหวัดดีเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวไปให้สาวน้อยบ้าง ให้บุญจันทร์บ้าง บอกสาวน้อยหวัดดีก่อน
หวัดดี อ่ะ
ไปใกล้ๆดิ
ไม่เอามดกัด
มดตรงไหนไปทางนู้นมดจริงๆด้วย
จะเอาเปลือกให้มันเนี่ย เอาสิ
นี่ก็จะเป็นต้นสับปะรดที่เราเอามาไว้ให้เขา กินนะคะ
อยากให้มีเสียงไหมถ้ามีเสียงไม่ให้มันนะเสียง เสียง เดี๋ยวเสียง เร็วเสียงเนี่ย
อันนี้บุญจันทร์ค่ะ
บุญจันทร์เสียง แล้วเสียง
วันนี้ที่นอนจะแฉะหน่อยค่ะ เพราะวันนี้ฝนตกค่ะ
แล้วเสียง มีเสียงมัน
ดูบรรยากาศตอนเย็นๆ
เสียงนะ เสียงแล้ว เสียงโอ้
บุญจันทร์จะสวัสดีไม่เป็นเหมือนสาวน้อยนะคะ
เพราะว่าบุญจันทร์ที่จะตื่น
กินอย่างเดียว
ไม่เอา กล้วย สวัสดีกันเอากล้วยบุญจันทร์
หมดแล้ว
ไปเอาอีกดิ
เอาที่ไหนล่ะคะ
เอาที่สวนผลไม้
โอ้วันนี้ฟ้าท้องฟ้าแจ่มใส
เพราะว่าจะมืดแล้ว
อากาศดีมากเลยดูดิ
ดูดิจะมืดแล้ว
หรือมีใครใจดีที่อยู่แถวแถวนี้นะคะแถวแถวพัทยา
ใช่ แถว
อยากจะมาป้อนอาหารช้าง
ตอนนั้นก็มีคน
หรือจะมาถ่ายรูปกับช้างได้นะคะ
ให้ช้างอุ้มก็ได้
ที่หมู่บ้านชาวเขาพัทยาของเราค่ะ
ใช่
ใครที่มีกล้วยต้นกล้วย ต้นสับปะรด
แล้วก็ต้นหญ้านะคะเอามาให้กินได้
เอามาให้ช้างได้ค่ะ ช้างที่นี่ 26 เชือกค่ะ ช้างตกงานค่ะ
เอาไก่มาให้จระเข้ด้วยนะเพราะว่าจระเข้อดอาหารไปหลายวันแล้วค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะคะ กับช่องพังสาวน้อยบุญจันทร์ค่ะ
ตั้งชื่อทางสาวน้อยบุญ